สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องสำคัญสำคัญกันนะครับสำหรับวิศวกรที่ออกแบบโรงงานยา เรื่องหลักๆก็คือ จี เอ็ม พี หรือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยา แล้วก็ความแตกต่างในการผลิตยาเคมีกับยาชีววัตถุ ว่ามันส่งผลต่อการออกแบบยังไงบ้าง และสุดท้ายคือแนวคิดแบบลีนนะครับ ที่จะช่วยให้กระบวนการมันเอ่อลื่นไหลมากขึ้น
ค่ะ ก็คือเราจะมากลั่นเอาเอ่อแก่นสำคัญสำคัญเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีไม่ว่าจะเป็นกฎเหล็กอย่าง จี เอ็ม พี หรือความต่างของยาแต่ละแบบ แล้วก็เอ่อวิธีลดความสูญเปล่าในกระบวนการผลิตที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้เอ่อต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่ายาที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่แค่ปลอดภัย มีคุณภาพสม่ำเสมอ แต่ตัวกระบวนการผลิตเองก็ต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วย ลองนึกภาพผลกระทบดูนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปนิดเดียวเนี่ยมันมันเรื่องใหญ่เลยค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับ
เรามาเริ่มที่ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice กันก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แนวทางปฏิบัติเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนเอ่อกฎหมายหรือข้อบังคับเลยค่ะ ที่ใช้กันทั่วโลก จุดเริ่มต้นสำคัญจริงๆ ก็มาจากเอ่อเหตุการณ์น่าเศร้าของยาทาลิโดไมด์ในอดีตนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าโห การควบคุมเนี่ยมันจำเป็นต้องเข้มงวดมากเพื่อปกป้องผู้บริโภคจริงๆ ค่ะ
อ๋อครับครับ เหมือนกับว่าต้องสร้างคุณภาพเข้าไปในทุกขั้นตอนตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่ว่าเอ่อผลิตเสร็จแล้วค่อยมาตรวจตอนท้ายอย่างเดียว ซึ่งหน่วยงานอย่าง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐ หรือเอ่อ อย. ของไทยเราก็ใช้หลักการนี้กำกับดูแลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันกระทบการออกแบบโรงงานโดยตรงเลยไหมครับ มันกระทบยังไงบ้างครับ
กระทบเยอะเลยค่ะ จี เอ็ม พี เนี่ยกำหนดตั้งแต่เรื่องทำเลที่ตั้งโรงงานเลยนะคะ ไปจนถึงวัสดุที่ใช้อย่างผนังพื้นเพดาน พวกนี้ต้องเรียบทำความสะอาดง่าย ไม่มีซอกมุมที่แบบว่าเอ่อเชื้อโรคมันจะไปสะสมได้ง่าย ๆ อย่างเช่น การทำขอบโค้งมน หรือที่เรียกว่า cupping ตรงรอยต่อผนังกับพื้นนะคะ อันนี้ก็เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกตกค้างทำความสะอาดได้หมดจดจริง ๆ
อ๋อ ไอ้ขอบโค้งๆนี้เอง
ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดของ จี เอ็ม พี เลยนะคะ ก็คือการควบคุมการปนเปื้อนค่ะ ต้องป้องกันทั้งการปนเปื้อนข้ามหรือ cross contamination อย่างเช่นนะคะ ถ้าโรงงานผลิตยาฮอร์โมนเนี่ยอาจจะต้องแยกอาคารไปเลย หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือต้องแยกระบบอากาศหรือ เอช วี เอ ซี ให้เด็ดขาดไปเลยค่ะ ป้องกันมันปนไปกับยาตัวอื่น แล้วก็ยังต้องป้องกันการปนเปื้อนจากฝุ่นผง แล้วก็เอ่อพวกจุลินทรีย์ด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับผม แสดงว่าระบบอากาศหรือ เอช วี เอ ซี นี่เองที่เป็นตัวควบคุมสภาพแวดล้อมในห้องสะอาดหรือ Clean Room ที่เราได้ยินบ่อยๆ ที่แบ่งเป็นเกรด A B C D อะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างเช่นการควบคุมความดันอากาศให้มันต่างกันระหว่างห้อง หรือ pressure cascade เพื่อให้อากาศมันไหลจากห้องที่สะอาดกว่า ไปห้องที่สะอาดน้อยกว่า ป้องกันสิ่งสกปรกไหลย้อนกลับมา แล้วก็ต้องมีแผ่นกรอง HEPA ที่กรองอนุภาคเล็กมากๆได้ค่ะ นอกจากเรื่องอากาศแล้วนะคะ เรื่องเอกสารหรือ documentation นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ หลักการง่ายๆ แต่สำคัญมากคือ ถ้าไม่ได้บันทึกไว้ก็เท่ากับไม่ได้ทำ คือทุกอย่างต้องมีหลักฐานตรวจสอบย้อนกลับได้ ตามหลัก ALCOA Plus นะคะ ที่เน้นเรื่องความถูกต้องครบถ้วนตรวจสอบได้
ALCOA plus นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการตรวจสอบความถูกต้องหรือ validation อันนี้คือการพิสูจน์ให้เห็นจริง ๆ เลยนะคะว่าเครื่องจักรหรือกระบวนการที่เราออกแบบไว้เนี่ย มันให้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการจริง ๆ ทุกครั้ง เช่น การทดสอบผลิตจริงสัก สาม รุ่น หรือที่เรียกว่า process validation ค่ะ
โหสามรุ่นเลย
ค่ะ เพื่อความมั่นใจสูงสุด
ทีนี้พอเรามีกรอบ GMP ที่ค่อนข้างเข้มงวดแล้วเนี่ย ความท้าทายในการออกแบบมันก็จะยิ่งต่างกันไปอีกใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเรากำลังจะผลิตยาประเภทไหน ระหว่างยาเคมีกับยาชีววัตถุเนี่ย มันต่างกันยังไงบ้างครับ ในแง่กระบวนการผลิต
ต่างกันเยอะเลยค่ะ ยาเคมีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโมเลกุลเล็ก ๆ นะคะ ผลิตโดยการสังเคราะห์ทางเคมี แล้วก็นำตัวยาสำคัญหรือ เอ พี ไอ มาผสมปรุงแต่งหรือ formulation ให้เป็นรูปแบบต่างๆ เช่น ยาเม็ด ยาแคปซูล หรือยาน้ำ กระบวนการก็จะคล้ายๆ การปรุงยาตามสูตรที่ต้องแม่นยำมากๆ ค่ะ แต่ถ้าเป็นยาฉีด อันนี้ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาคือ ต้องเน้นเรื่องความสะอาดปลอดเชื้อหรือ aseptic processing อย่างเข้มงวดเลยค่ะ
ครับผม
แต่พอเป็นยาชีววัตถุเนี่ยนะคะ โอ้โห อันเนี้ยจะซับซ้อนกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะมันเป็นโมเลกุลใหญ่ เป็นโปรตีนหรือแอนติบอดีที่ผลิตจากสิ่งมีชีวิต เช่น ใช้เซลล์มาเพาะเลี้ยงในถังปฏิกรณ์ชีวภาพหรือ bioreactor กระบวนการมันเลยเหมือนการเอิ่มดูแลสิ่งมีชีวิตที่ละเอียดอ่อนมากๆนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเซลล์หรือ upstream ไปจนถึงขั้นตอนการสกัดให้บริสุทธิ์หรือ downstream ซึ่งอาจจะต้องใช้เทคนิคเฉพาะทางอย่าง chromatography หลาย ๆ ขั้นตอน เพื่อแยกเอาตัวยาที่เราต้องการจริง ๆ แล้วก็สุดท้ายคือการบรรจุแบบปลอดเชื้อ หรือ aseptic fill and finish ที่ต้องระวังมาก ๆ ไม่ให้ยาเสื่อมสภาพ บางทีอาจจะต้องมีการทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง หรือ lyophilization เพื่อให้ยาคงตัวอยู่ได้นาน ๆ ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วยาชีววัตถุนี้เหมือนต้องการการดูแลแบบ เอ่อ ประคบประหงมเป็นพิเศษเลยนะครับ งั้นการออกแบบโรงงานก็น่าจะต้องต่างจากยาเคมีเยอะเลยสิครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ต่างกันเยอะมาก อย่างแรกเลยคือยาชีววัตถุเนี่ยต้องการห้องสะอาดระดับที่สูงกว่ายาเคมีทั่วไป การควบคุมการปนเปื้อนก็ต้องเข้มงวดกว่ามากๆมากๆ เพราะว่าตัวยาชีววัตถุเองมันไวต่อการปนเปื้อนของจุลินทรีย์หรือไวรัสมากกว่าเยอะเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องออกแบบมาให้รองรับความเอ่อเปราะบางของตัวยาด้วย เช่นต้องระวังเรื่องแรงเฉือนหรือ shear stress ที่อาจจะไปทำลายโครงสร้างของโปรตีนได้ เดี๋ยวนี้เขาก็เลยนิยมใช้เทคโนโลยีแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือ single use technologies พวกถุงพลาสติก ท่อพลาสติกปลอดเชื้อนะคะ
อ๋อ ที่เป็นพลาสติกทั้งหลาย
ใช่ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนจากการทำความสะอาดอุปกรณ์แบบเดิมๆ แล้วก็ช่วยลดภาระเรื่องการทำ cleaning validation ด้วยค่ะ ซึ่งกระบวนการ validation ทั้งหมดของยาชีววัตถุเนี่ย ก็จะซับซ้อนกว่ายาเคมีมากอยู่แล้วค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่อง GMP ทั้งความแตกต่างของยาแต่ละชนิด แล้วเออเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า กระบวนการทั้งหมดที่ซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ ไม่มีอะไรที่แบบว่าเออเป็นความสูญเปล่าซ่อนอยู่ นี่คงเป็นบทบาทของหลักการลีนเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการลีนเนี่ยเป้าหมายหลักๆ ก็คือการกำจัดความสูญเปล่า หรือ waste หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามูดะนะคะ ซึ่งมันมีหลายรูปแบบเลยนะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดๆในโรงงานยา ก็อย่างเช่น การรอคอยหรือ waiting เช่นการรอผลทดสอบคุณภาพหรือ คิว ซี นานๆ เนี่ย มันทำให้กระบวนการถัดไปต้องหยุดชะงักเสียเวลาไปเปล่าๆ หรืออย่างของเสียหรือ defects อันนี้ร้ายแรงมาก หมายถึงยาทั้งล็อตที่อาจจะต้องทิ้งไปเลย ถ้าไม่ได้มาตรฐานตาม GMP ซึ่งสร้างความเสียหายมหาศาลทั้งเงินและเวลาเลยค่ะ
ครับผมแล้วเครื่องมือของลีนที่จะเอามาช่วยเรื่องพวกนี้ได้นี่มีอะไรบ้างครับ อย่างห้าสอที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้วเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ห้า เอส นี่เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ สะสางสะดวก สะอาด สร้างมาตรฐานแล้วก็สร้างวินัย มันไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แต่มันช่วยลดความผิดพลาดได้เยอะมาก อย่างหลักการที่ว่าสะอาดคือการตรวจสอบเนี่ยค่ะ คือการที่เราทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องจักรอย่างสม่ำเสมอเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เราเจอจุดที่ผิดปกติเล็ก ๆ น้อยๆ เช่น รอยรั่วซึมหรืออะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ค่ะ นอกจาก ห้า เอส แล้วก็ยังมีไคเซนหรือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้คือการที่ทุกคนในองค์กรเลยนะคะ ช่วยกันมองหาจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่จะพัฒนางานให้ดีขึ้นได้เรื่อย ๆ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใหญ่มาก แต่พอทำอย่างต่อเนื่องไม่หยุด มันจะส่งผลดีมากๆในระยะยาวค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือการจะออกแบบโรงงานยาที่ดีเนี่ย มันต้องเริ่มจากความเข้าใจในกฎเหล็กอย่าง GMP ก่อนเลย แล้วก็ต้องรู้ลึกถึงความแตกต่าง ความท้าทายเฉพาะตัวของยาแต่ละประเภทด้วย ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีหรือยาชีววัตถุ จากนั้นก็ค่อยเอาหลักการลีนมาใช้เป็นเครื่องมือขัดเกลาให้กระบวนการผลิตทั้งหมดมันเอ่อมีประสิทธิภาพสูงสุด ลดความสูญเปล่าให้ได้มากที่สุด ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ สามเสาหลักนี้เลยค่ะ GMP ความเข้าใจในกระบวนการผลิตยาแต่ละแบบ แล้วก็ Lean แล้วก็ขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ เมื่อเรามองทั้ง สาม เสาหลักนี้แล้วเนี่ย การมาถึงของเทรนด์ใหม่ๆ อย่างยาเฉพาะบุคคลหรือ personalized medicine นะคะ ที่อาจจะผลิตในสเกลที่เล็กลงมากๆ แต่ต้องการความยืดหยุ่นสูงปรี๊ดเลย มันจะเข้ามาท้าทายหรืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนหลักการพื้นฐานเหล่านี้ที่เราคุยกันมาในวันนี้ในอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับวิศวกรโรงงานยายุคต่อไปค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ